สวัสดีครับ สำบายดี สวัสดีทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ มากับบ่าวออมเซโนคือเก่าอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมนะ โอเคทุกคนครับ ออมมีคลิปดีๆนะทุกคนนะ อยากมาให้ทุกคนได้เห็นนำกันคือจั่งบ่าวออมเนี่ยนะครับผมนะ ก็คือบ่คิดบ่ฝันว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็คือรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าเนาะ สร้างด้วยฝีมือคนไทยนะทุกคน ก็คือมีเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย รถแทรกเตอร์เป็นไฟฟ้า 100% โอ้โห ท่านผู้ชมครับ โอ้ ออมก็บ่คิดบ่ฝันว่าคนไทยเพิ่นจะมีความสามารถ จะเก่ง จะฉลาดแบบนี้นะทุกคน นี่แหละคนไทยคนรุ่นใหม่ มีความคิดเก่งกล้า สามารถสร้างรถแทรกเตอร์ไฟฟ้า 100% ได้อย่างสุดยอดนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห บ่าวออมบ่คิดว่าถ้าบ่าวออมเห็นรถแทรกเตอร์อื่นก็จะเป็นใส่น้ำมันเนาะ คูโบต้าเนาะทุกคนเนาะ ขอโทษครับ ก็เป็นใส่น้ำมัน อันนี้ก็เป็นไฟฟ้า 100% ก็คือฝีมือคนไทยนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนครับ ออมก็ได้คลิปดีๆจากช่องแทรกเตอร์นะ บอยเนาะ เดี๋ยวออมจะแปะลิงก์ช่องพี่เขาไว้ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับนะครับผมนะ ขออนุญาตนำมารีแอคชั่นนะทุกคน โอเค ไปชมคลิปกันได้เลยครับผม
หลักอย่างเป็นทางการ
และนี่ก็คือบูธของรถไฟฟ้าของคนไทย ค่ายคนไทยนะครับหนึ่งเดียวในงาน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวสวัสดีพี่เขาก่อนครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับพี่
ครับ สวัสดีครับผมกิ่งเพชรเหมโพธิรัตน์นะครับจากบริษัทไทยอาชีเทคจำกัดที่มีที่ตั้งอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับโรงงานอยู่ตรงฉะเชิงเทราแถวอำเภอเมืองใช่ครับ
ครับ แล้วอยู่ฉะเชิงเทรา อ๋อและพี่เขาก็ทำรถแทรกเตอร์นี้ขึ้นมาครับทุกคนนี่คืออะไรบ้างพี่ฝากแนะนำหน่อยครับ
ใช่ครับ วันนี้เรามีมานำเสนอเปิดตัวรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าครั้งแรกนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า100%ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ
ครับ เป็นไฟฟ้า 100%
ใช่ครับแล้วก็ผลิตในประเทศไทย
ของคนไทยเลย
นะครับ ของคนไทย100%เลยผลิตไม่มีผู้ถือหุ้นต่างชาติเลยครับ
ว้าว เป็นคนไทยเพียวๆแน่นอน 100%
ครับ คนไทยเพียวๆ100%เพียงแต่ว่าอุปกรณ์บางตัวเรายังมีนำเข้าจากต่างประเทศบ้างแต่ว่าแบตเตอรี่ก็เป็นของผลิตในประเทศไทยครับ
อ๋อ เอางี้ดีกว่าแรงบันดาลใจอะไรถึงทำให้พี่สร้างอันนี้ขึ้นมาพี่
ได้ครับ จริงๆผมก็ขออนุญาตแชร์แบบบ้านๆเลยแล้วกันนะพี่ผมก็ยังพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับครับ ได้
คือจุดเริ่มต้นมันก็มาจากที่สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำให้มันมีแบรนด์ไทย
ครับ
ผมก็ไปมองว่าเอ๊ะในโลกเนี่ยมีรถแทรกเตอร์เยอะแยะ
อืม
ทำไมเราถึงไม่มีแบรนด์ไทยไปอยู่ต่างประเทศบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมมีแต่แบรนด์ต่างประเทศเข้ามาขายได้ซึ่งจริงๆแบรนด์ต่างประเทศก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี
ครับ
แต่ว่าเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเหล็ก
อืม
แปรรูปโลหะอยู่แล้วทำชิ้นส่วนโลหะอยู่แล้วนะครับใช่ครับเราก็ทำให้ค่ายรถยนต์อยู่แล้วเหมือนกัน
อ้าว เหรอพี่
แล้วมีโรงปั๊มโรงเชื่อมพ่นสี แล้วก็เลยมองว่าคนไทยน่าจะทำได้คราวนี้เราก็เลยได้รับการสนับสนุนจากทาง
อ๋อ
NIA แล้วก็สนับสนุนจาก
อ่า
BOI ครับ
อืม
ก็ได้รับสิทธิส่งเสริม BOI ให้มาทำตรงนี้ด้วย
ว้าว
นะครับวิจัยทำตัวแทรกเตอร์ไฟฟ้าครับก็เลยอันนี้ก็เป็นจุดแรงบันดาลใจฮะว่าเราอยากจะเห็นรถไทยไปแข่งใน
ครับ
ระดับโลกได้บ้างใช่ครับคือบ้านเราบอกว่าเราจะเป็นบ้านเมืองเกษตร
ตลาดโลกบ้างเออ ครับ
บ้านเรามีดินก็ดีอากาศก็ดี แต่ไม่มีเครื่องจักรกลที่เป็นของเราเองครับ
อืม ก็พี่ทำตอนนี้คือ2รุ่น
ใช่ครับ ตอนนี้เราออกมา2รุ่น2รุ่นแรกนะครับ ก็จะมีรุ่น 30 แรงม้ากับรุ่น 40 แรงม้าครับ รุ่น 40 เราเรียกมันว่าคิน 40 รุ่น 30 เรียกว่าชิ
อืม
30 ครับ
มี40กับ30
ใช่ครับ
นี่คือคินใช่ไหมพี่ที่พี่บอกเมื่อกี้คิน 40
ใช่ครับรุ่นนี้คือเป็นรุ่นคิน 40 CS CS คือรุ่นที่มัน
คือ
special ขึ้นมาก็คือมีตัว Auto Steering Auto Steering ก็คือตัวที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ มันจะรับสัญญาณจากดาวเทียมนะครับ
โอ้
แล้วก็เรามีหน้าที่สอนแทรกเตอร์มันครั้งหนึ่ง แล้วให้มันจำเส้นทางที่เราสอนไว้
อืม
ในอนาคตคนที่ขึ้นไปขับแทรกเตอร์ก็ไม่จำเป็นต้องบังคับมันฮะ
อืม เป็นแน่ auto steering อะทุกคน
ครับ หรือเรียกว่า Auto Guidance ก็ได้ครับ
ขับได้เอง
ใช่ครับ
หมุนเองพวงมาลัยไม่ต้องจับยกมือขึ้นท่านี้ได้เลย
ครับก็แต่ยังต้องเหยียบเบรกอยู่นะฮะ
นะยังต้องอย่าเบรกอยู่โอเค
ใช่ครับ <laughs> เวลาอยากเบรกต้องเหยียบเบรกอยู่
นะฮะพี่
มันไม่หยุดเองฮะ
อืม อืม
ครับ แต่ก็ลดภาระการทำงานได้เยอะฮะ อะไรที่มันเป็นพวกงานร่อง อะไรที่ต้องการความตรงพวกนี้จะช่วยได้เยอะ
อืม อืม
ครับ
อ๋อ
พวกไร่อ้อย ร่องอ้อย
นี่เกษตร smart farm เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่จริงๆ ในอนาคตเราต้องการจะสร้างให้มันเป็น ecosystem ของ smart farm เนี่ยแหละฮะ
ครับโอ้เดี๋ยวผมขอลองนั่งสักหน่อย
ครับ
เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา
ขึ้นไปนั่งได้เลยครับ เจอเลย
โอ้โห
เนี่ยครับ
แล้วก็มีตรงนี้เป็นมอนิเตอร์นะพี่
ใช่ครับ
นี่ก็คือด้านบนของเขานะครับ
ใช่ครับ
นี่ auto steering
ตัวแผงหน้าปัดเราก็ออกแบบใหม่ให้ค่อนข้างเป็นเหมือนรถยนต์มากขึ้น คือมันจะไม่ค่อยเหมือนรถแทรกเตอร์ทั่วไป อันนี้จะเริ่มมีช่องใส่ของ
อ่า
มีปุ่ม control ต่างๆ มีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือ อย่างเงี้ยฮะ
ว้าว
แบบเอามือถือมาชาร์จแล้วก็วางไว้แถวนี้ก็ได้
อืม
อะไรลักษณะเนี้ยครับ
ครับนี่ก็แผงนี้กว้างแล้วก็มีหน้าจอเป็นดิจิตอล
ใช่ฝากระโปรง ใช่ครับ หน้าจอปกติของแทรกเตอร์ทั่วไปจะเป็นเข็ม
ใช่
ปัจจุบันนี้เป็นดิจิตอลเหมือนรถยนต์เลยครับ
เดี๋ยวผม
เวลาเสียบชาร์จมันก็จะขึ้นว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้
พอเราจบ
ตอนนี้ก็บอกว่า100%อยู่เพราะเราชาร์จอยู่
ก็ตอนนี้เราชาร์จอยู่
อ่า
แต่ว่าคราวนี้พอเอาชาร์จออกปุ๊บมันก็กลับไปหน้า
เนี่ย
standby
โอ้โหมีนี่เลยโชว์เป็นรูปรถแทรกเตอร์เลย
ใช่ครับ
แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์
อันนี้เราก็พัฒนาตัวซอฟต์แวร์ที่มีโลโก้เราแล้วก็มีรูปรถแทรกเตอร์ของเราใส่เข้าไป
ว้าวแล้วมีโลโก้ด้วยนะฮะทุกคน
ครับ
มีบอกเวลาด้วยตอนนี้
ใช่ใช่ครับแล้วก็บ
บอกความร้อน
อกความร้อนใช่ครับแล้วก็บอก
บอกวันที่ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
เราสามารถที่จะรู้ได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น cabin รุ่น CS Plus ในนี้จะมีห้องแอร์
ครับ โอ้มีทำด้วย
แล้ว มีทำด้วย แล้วก็จะมี 3 หน้าจอมีจอนี้
ครับ
จอที่เป็น Infotainment แล้วก็จอ Auto Steering
โอ้ว้าว
ก็คือจะดู YouTube ก็ได้ รับโทรศัพท์ก็ได้
โอ้โหอย่างโหด
ครับ เพราะว่าต่อไปคนอาจจะไม่ต้องคอยมองเท่าไหร่แล้ว
อ่า
ครับ แต่ก็จริงๆก็เป็นฟีเจอร์เพิ่มแหละฮะ
ตัวนี้เคยลองไปใช้งานจริงนะพี่
ทดสอบไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วการใช้งานนี่กี่ชั่วโมงได้
การใช้งานตอนนี้อยู่เฉลี่ยนะฮะจากการไถดะ
หนึ่งชาร์จหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งไถดะก็คือการไถดะคือการใช้พลังงานเยอะสุดละ
ครับ
4 ชั่วโมง โดยประมาณ
4ชั่วโมงต่อหนึ่งชาร์จนะครับ
4 ชั่วโมง ตอนหนึ่งชาร์จครับ
แล้วชาร์จทีหนึ่งถึง 100%
ชาร์จทีหนึ่งถ้าเป็นตัว fast charge ชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งเต็ม
คือ ใช่เพราะเรามีฟรีฟังก์ชัน fast charge ให้
ได้พักพอดี
ใช่ครับก็จริงๆ เราดีไซน์มาสำหรับตื่นมาทำงานตอนเช้า8โมงพักเที่ยง
อ่าพักเที่ยง
ระหว่างพักเที่ยงคนขับกินข้าวไปชาร์จ
เอาไปชาร์จแล้วก็มาทำงานบ่ายโมง
กลับมาแล้วก็ทำงานได้ถึง5โมงเย็นก็จบวันพอดี
อ๋อ โอ้นี่เป็นการคำนวณมาแล้ว
ครับยก ใช่ครับ ยกเว้นแต่คนขับไม่กินข้าวนะผมก็ไม่รู้ช่วยยังไง
กินข้าวในรถไม่ได้นะโอ
ครั้บ
อันสุดยอดเลยครับทุกคน
ครับ
ตัวนี้ก็มี2แบบตัวนี้2อันนี้คือฟังก์ชันเต้าเหมือนกัน
เป็นระบบขับเคลื่อนเดียวกัน เพียงแต่ว่าขนาดตัวแบตเตอรี่ต่างกัน
ต่างกันเฉย
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเหมาะสำหรับพวกงานเตรียมแปลง
ๆอ่า
อัน
ครับ
นี้เป็นรถบำรุงรักษา ส่วนใหญ่เขาจะเอารถไซส์เล็กเนี่ยครับสำหรับฉีดปุ๋ยพ่นยาเข้าร่อง
ครับ อ่า
คือการทำเกษตรคุณต้องเตรียมแปลงก่อน
ครับ
แล้วก็เอาคันใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัวลากเตรียมแปลง พอเราปลูกไปแล้ว เวลามันขึ้นเป็นหน่อเป็นอะไรแล้วฮะมันจะเอาคันใหญ่ไปก็ไม่ได้ ก็ต้องเอาเล็ก ๆ เนี่ยเข้าร่อง เราก็เลยดีไซน์มาสำหรับสองงานนี้
อืม
ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากไปลองเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวนัดวันลองที่โรงงานได้เลย
<laughs> สุดยอดเลยครับพี่
ครับ
เป็นเลย
ฟังก์ชันการขับขี่ก็เหมือนรถแทรกเตอร์ปกติทุกอย่างไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ครับ ก็ยังเป็นระบบเกียร์
อืมอืม
เดินหน้าถอยหลังเหมือนกัน ระบบเกียร์กระต่ายกระเต่าก็ยังมีเหมือนเดิมครับ
อืม ตอนนี้ก็แค่ต้นกำลังเป็นของตัวนี้ไปของบริษัท
ใช่ครับ
ทางด้านท้ายก็เป็นของตัวแทรกเตอร์ไป
ใช่ครับ ก็ยังตัวเฟืองเกียร์เรายังใช้อยู่
อืม
เรายังไม่ใช่ต้องไปทำที่มันเป็นไฟฟ้าทั้งหมด 100%ไม่งั้นมอเตอร์สองสามตัวสี่ตัวนี่เยอะแยะไปหมด
VT อ๋อมันจะเยอะเกินไป
ใช่ ใช่ครับ ไม่จำเป็น ใช่
อ๋อแต่อย่างนะ สิ่งชอบอันนึงคือเขามี auto guidance มาให้
ครับ
auto steering auto guidance มีมาให้นี่โคตรดีทุกคนเป็นเกษตรยุคใหม่ที่แบบว่าเป็นเกษตรคำนวณขับขี่เป็นเส้น
ครับ
ปีนี้เส้นไหนปีหน้าปีต่อไปเส้นเดิมก็ได้
ก็เส้นเดิมใช่ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ไม่อยากไถเส้นนี้ปีหน้าก็ไม่ต้องไถเส้นนี้เหมือนเดิมก็ได้มันเป็นการที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้เจ๋งมากจ๊บ อยากลองจริง วันนี้มาพูดถึงเรื่องชาร์จกันพี่
ครับ ครับ
อันนี้เป็นแบบ
ก็อันนี้เราก็เป็นตัวชาร์จที่เป็น AC นะครับ เสียบสายเข้ากับปลั๊กสามตาได้เลย
เสียบปลั๊กสามตาได้เลย
ปลั๊กสามตาบ้านเนี่ยแหละฮะเพราะเราดีไซน์มาให้ใช้กับไฟ1เฟสได้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คุณอยากจะเสียบไฟ overnight charge หมายถึงว่าชาร์จข้ามคืน
ครับ ครับ
ก็เสียบปลั๊กสามตาแล้วก็เข้าไปตรงเบ้ารับตรงนี้ฮะ
ได้เลย
ใช่ครับส่วนถ้าสมมุติอยากจะเป็น
ปึ๊บ
fast charge
เขาใส่ตัวนี้
เราก็มีหัวที่รองรับเป็น fast charge จะเข้าปั๊มปตทจะเข้าปั๊มอะไรก็ได้ แต่มีครั้งหนึ่งเราทำงานร่วมกับทาง
อืม
EGAT นะครับ
ครับ
EGAT ก็เป็น partner ที่ จำหน่ายตัวที่เป็นเครื่อง fast charge
อืม
30 กิโลวัตต์มีโปรโมชั่นในงาน
ครับ มีโปรโมชั่นในงาน
ครับก็คือถ้าซื้อในงานพร้อมรถก็ลดไป 20,000 บาท
อืม
ครับอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้รถคันนี้น้ำหนักกี่กิโล
ตอนนี้อยู่ประมาณ
ได้
1.8 กิ1.8 ตันครับ
1.8 ตันเขาเพิ่มจากรถปกติไม่กี่ร้อยโล
ก็เพิ่มมาประมาณสัก300 โลประมาณนั้นใช่ครับ
อ่า 1.8 ตันโอ้
การเพิ่มน้ำหนักมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียคือข้อดีมันก็ได้เรื่องของ
ครับ
traction
ไถดีขึ้น
ไถดีขึ้นเพราะบางคนชอบเอาน้ำหนักไปถ่วงหน้า
ตอนนี้ถ่วงให้แล้วเรียบร้อย
อันนี้ถ่วงให้แล้วเรียบร้อยแต่ถ้าสมมุติเกิดมาไปทำงานนาก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าติดลม
เออ ครับ หลมใช่
ใช่แต่ว่าผมมองว่ารุ่นแรกๆของเราตอนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับงานไร่และงานสวน
อ๋อ
เช่น อ้อยมันสำปะหลังทุเรียนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
คนดูไฟหน้าซะก่อนอย่างเท่อะ
ไฟหน้านี่
ขีดเป็นเส้นเลยฮะ
อันนี้จะเรียกว่า Cyber Tractor ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ Cybertruck นะแต่นี่ Cyber Tractor
Cyber Tractor ครับ
มีสั่ง
แล้วก็มีกันชน
เฮ้ย บ้าบอ
มีกล้องหน้า
<laughs> นี่เนี่ย
กล้องหน้านี่จะลิงก์กับตัว
มอนิเตอร์ด้วย
auto steering
อ๋อ
ครับเพราะว่าเราเนื่องจากมันมีหน้าขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
เราก็ต้องการให้คนที่สามารถใช้ auto steering มองข้างหน้าได้
อันนี้เขาไม่ได้มองแค่ว่ามันใช้งานได้นะเขาออกแบบได้สวยด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับ
Cyber Tractor
อุ้ยเดี๋ยวโดนเคลมว่าก๊อปปี้ไม่เอา
เออสวยดีใช้ได้พี่
ขอบคุณครับ
อันนี้เปิดเผยราคาได้ยังครับผม
เปิดไปแล้วครับ เมื่อวานสื่อมาก็แชร์ราคาไปแล้วครับ
อย่างคันนี้ครับคิน 40
คันนี้ 1.45 ล้านครับ 1.45 ล้าน
1.45 ล้าน
ใช่ครับ
พร้อมตัวชาร์จไหมครับหรือยัง
ตัวชาร์จต่างหากครับ ตัวชาร์จนั่นของทาง
ตัวชาร์จ
EGAT เข้ามา
อ๋อ
ครับ
หนึ่งจุด
แต่ว่าตัวนี้เราจะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จในนี้ให้เหมือนเวลาซื้อรถไฟฟ้าเลยครับ ก็จะให้ไปพร้อมกับรถเลย
อ๋อมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จให้โอเคแล้วคันนี้เปิดตัวราคาอยู่ที่
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ 1.29 ครับ
1.29 ล้าน
ใช่ครับ
รถไฟฟ้านะครับทุกคน
ใช่ครับ คือเราพยายามทำให้เป็นรถไฟฟ้าแทรกเตอร์ที่เข้าถึงได้ราคาเข้าถึงได้ เพราะว่าถ้าคนไทยอยากจะใช้รถไฟฟ้า
ครับ
ตอนนี้ถูกที่สุดถ้านำเข้า2 ล้านกว่า
อืม
ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว นะครับ
ใช่ ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว
ใช่ ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าเราเป็นโรงผู้ผลิตเอง มันก็เลยทำให้เราทำราคาออกมาได้ ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องไปนำเข้ามาแล้วซื้อหลาย ๆ อย่างเข้ามาอันนี้ก็ราคาก็จะไปไกลกว่านี้มากใช่
ไปไกลเลยทีนี้ อันนี้รวมระบบ รวมระบบ auto guidance
ให้นะครับ รวมระบบ auto steering ให้
auto อุ้ยรวมระบบ auto steering
อ๋อ
ระบบ auto steering ก็หลายแสนนะ
อ๋อโทษทีตัว C เนี่ยตัว C จะเป็น 1.45 เวลารวมระบบ auto steering บวกไป100,000เพราะปกติข้างนอกเขา2-3 แสนอยู่แล้ว
ใช่ มันหลักแสนนะ2-3 แสนนะ
ใช่ใช่ครับ
300,000กว่าบาท
ใช่ครับ
auto steering 300,000กว่าบาทครับทุกคนแต่คันนี้รวม
ใช่ครับ
auto steering
ให้เลย ถ้าเป็นรุ่น CS รวมให้เลย 1.57 ล้านครับ
รวมระบบ auto steering คือ 1.57 ล้าน
1.57 ล้าน ใช่ รุ่น C จะเป็น 1.45
โอเค
ครับ
รุ่น C คือรุ่นธรรมดา
ใช่ครับ
1.45 ล้านถ้ารวม
ใช่ครับ
auto steering อีก 100,000 แนะนำว่าซื้อพร้อม
หนึ่ง ประมาณ 100,000 ซื้อพร้อมคุ้มกว่าเยอะครับ
ประหยัดกว่าคุ้มกว่าเยอะ
เพราะว่าข้างนอกราคา auto steering นี่หลายแสนครับ
หลายแสนหลายแสนอันนี้ confirm อีกหนึ่งเสียงว่า
ใช่ครับ
auto steering แพง
ครับ ใช่
ไม่ธรรมดา โอเค จบแล้วพอแล้วขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ผมก็ไม่ค่อยคล่องนะพี่
ถ้าว่าง
ขออนุญาต
ๆนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไปที่โรงงาน
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ได้ไปลองขับดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรแบบไหนบ้างสำหรับ
ได้เลยครับ
บูธของพี่นะ ฝากไว้ด้วยทุกคน รถแทรกเตอร์ไฟฟ้าแทร็ก
ขอบคุณมากครับฝากสนับสนุนคนไทยด้วยครับ ขอบคุณครับ
<laughs> เอ้ยมีช่องทางติดต่อไหมพี่
มีครับก็เป็น Facebook แล้วก็มีดู YouTube เราก็ได้
Facebook ช่องอะไรพี่
Facebook ก็เขียนว่าช่องไทยอาชีเทค
โอเคครับ
ไทยอาร์คิเทค
ท่านผู้ชมครับได้จบลงไปแล้วนะทุกคนก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับของแทรกเตอร์ บอยนะครับผมนะก็ช่อง YouTube ของพี่เขานะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สองพี่เขาใต้คลิปนะผมนะเพื่อจะไปติดตามผลงานของพี่เขานะผมนะโอ้โหบ่ออมบ่คิดบ่ฝันว่าประเทศไทยเพิ่นจะสร้างรถแทรกเตอร์ไฟฟ้า 100% ได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมคือแบบ ล้ำสมัยไปอีกนะท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็แบบโอ้โหน่ายินดีกับคนไทยมากๆครับผมนะ โอ้ยคนมีเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่รถแทรกเตอร์ เป็น ไฟฟ้า 100% เด้อครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับชอบคลิปนี้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะผมคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับสำบายดี